ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้งเก่าและใหม่ที่เข้ามาชมกันนะครับสำหรับผมหนุ่มบ้านนานะครับ ในการเลี้ยงมีสองด้านเสมอนะครับ วันนี้เราก็จะช่วยเที่ยวชมวัด กัลยาณมิตรนะครับ เราจะมาดูที่หอระฆังกันนะครับสำหรับหอระฆังนะครับแห่งนี้นะครับ ประดิษฐานระฆังที่ใบใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ใบระฆังนะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางของปากระฆัง กว่า สาม เมตรนะครับ มีความสูงใกล้เคียงกันนะครับ เสียงระฆัง ดังกังวานนะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่ได้ยิน นะครับ เมื่อตีนะครับ ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีดูนะครับ เสียงระฆังใบใหญ่นี้นะครับจะถูกตีเป็นประจำนะครับในช่วงเวลาสำคัญทางศาสนา เช่นเช้าตรู่นะครับ เพื่อปลุกภิกษุสงฆ์นะครับ เป็นสัญลักษณ์สัญญาณนะครับ เริ่มต้นวันใหม่ครับ หรือว่าช่วงเย็นเพื่อเรียกประชุมสงฆ์นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีนะครับ สัญลักษณ์ของจีนนะครับ เป็นรูปปั้นของนักรบจีนนะครับ แล้วเราจะเข้าไปดูนะครับ ในพระวิหารของหลวงพ่อโตกันนะครับ หรือว่าคนจีนเรียกว่าตำปอผงนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ มีนามเต็มอย่างเป็นทางการที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ว่าพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ โดยเจ้าพระยานิกรบดินทร์มหินทรากัลยาณิมิตรนะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ ในปีที่สร้างนะครับ พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ ก็ทรงมาเสด็จนะครับ พระราชดำเนินมาก่อสร้างพระฤกษ์และสร้างหลวงพ่อโตด้วยพระองค์เองนะครับ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศ สองพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ ในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ พระราชมีพระราชประสงค์นะครับ ให้มีการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นฐานนะครับ อยู่ริมน้ำนะครับ ในกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เช่นเดียวกับที่วัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ สำหรับหลวงพ่อโตนะครับ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยลงรักปิดทอง มีขยะมีขนาดใหญ่โตมากนะครับ โดยมีหน้าตักพระพักตร์นะครับ ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับ และสูงนะครับ ประมาณ สิบห้าจุดสี่ห้า เมตรนะครับ ทำให้เป็นพระรูปปูนปั้นปางมารวิชัยที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะครับ ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ นิยมเรียกขานว่าตำปอขงนะครับคำว่าตำปอขงในภาษาจีนแต้จิ๋วนะครับ หมายความว่าพระไตรรัตนนายกที่มีความหมายว่าเป็นพระที่ได้รับพระราชทานมานะครับ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับ นิยมมาสักการะบูชานะครับ ในช่วงของเทศกาลสำคัญนะครับ อย่างเช่น วันตรุษจีนวันสงกรานต์นะครับ หรือวันทิ้งกระจาดนะครับ จะนิยมมาสักการะหลวงพ่อโตกันนะครับ มีเรื่องเล่าถึงปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อโตนะครับ ในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เมื่อเครื่องบินนะครับ มาทิ้งระเบิดใกล้บริเวณวัด ชาวบ้านเชื่อว่าบารมีของหลวงพ่อโตได้ช่วยปัดลูกระเบิดออกไปนะครับและให้ผู้คนที่หลบภัยอยู่ในพระวิหารนะครับ ปลอดภัยนะครับ ดูซุ้มประตูของพระวิหารนะครับ เป็นลักษณะของ ไทยนะครับ เป็น
ไม่เสร็จสักที
ลวดลายไทยนะครับ เป็นบานประตูที่ใหญ่มากเลยนะครับ ศิลปะแบบไทยนะครับ ต่อไปเราจะไปดูที่หอที่เก็บพระไตรปิฎกกันนะครับ หอเก็บพระไตรปิฎกนะครับ หรือเรียกว่าหอพระธรรมมนเทียนเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นหอเก็บพระไตรปิฎกของวัดกัลยาณมิตรนะครับ สำหรับหอพระธรรมมนเทียนเฉลิมพระเกียรตินะครับ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ พระองค์มีราชประสงค์นะครับ ให้รวบรวม จัดเก็บพระไตรปิฎกฉบับหลวง ซึ่งเป็นคัมภีร์สำคัญทางพุทธศาสนานะครับ ที่ได้รับการชำระและจารึกขึ้นในสมัยของพระองค์นะครับ การสร้างหอพระธรรมนี้เป็นการสร้างนะครับ แสดงออกถึงความศรัทธานะครับ ในพุทธศาสนา และความตั้งใจที่จะดำทำไว้รักษาของคำสอนให้สืบต่อไปนะครับ สำหรับสถาปัตยกรรมของตัวอาคารหอพระธรรม นะครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยที่งดงามนะครับ ที่แข็งแรงและออกแบบมาเพื่อเก็บรักษาพระคัมภีร์ที่สำคัญนะครับ แล้วเราจะขึ้นไปดูกันนะครับ ข้างบนนะครับ ว่าจะเป็นกันยังไงนะครับ สวยงามขนาดไหนนะครับ ในหอเก็บนะครับ พระไตรปิฎกนะครับ ดูที่บานหน้าต่างนะครับ ลงรักปิดทองสวยงามนะครับ เป็นลักษณะแบบไทยโบราณนะครับ ที่หอพระไตรปิฎกนะครับ หรือว่า หอพระธรรมนะครับ มณเฑียรเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นศิลปะแบบไทยนะครับ หน้าต่างนะครับ สวยงามนะครับ ลงรักปิดทองนะครับไปเดินดูรอบๆกันนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ศิลปะแบบไทยนะครับ เป็นแหล่งรวบรวมนะครับคำสอนที่สำคัญนะครับ ที่ทำให้พระสงฆ์และผู้ใฝ่ธรรมนะครับ สามารถเข้ามาศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎกได้นะครับ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับ เป็นการอนุรักษ์มรดกทางปัญญานะครับและวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาตินะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในประเทศไทยนะครับ การมีหอพระธรรมนะครับสำหรับเก็บพระไตรปิฎก อย่างดีนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการทำรงพุทธศาสนาให้มันคงสืบไปนะครับ ดูกันนะครับ สวยงามนะครับ เป็นศิลปะแบบไทยล้วนๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รอดูชมคลิปต่อไปของผมได้นะครับ สวัสดีครับ